ของไผตัวนี้ของไผของพ่อบ่
ตลาดตะมูตาไว้เก่าเด้อพี่น้องเลือกเก่ง
ใครล่ะ นี่นี่นี่ของนี่ของของผู้บ่าวรูปรอนี่ เอาอะไรไปไหนเอาอย่าบอกเสียงดังอย่าบอกเสียงเอาอะไรไปไหน สองหมื่นหรือสาม สาม
สามหมื่นห้า
สามสิบห้าเฮ้ย
สามสิบห้าร้อย
สามสิบห้าเด้อ
เอาให้สามหมื่นห้า
ใหญ่ใหญ่สามสิบห้าสิทธิบัตรก็อยู่มาหรอก สามสิบห้า
สามหมื่น หกสามหมื่นเจ็ดไปแล้ว
เหลือตัวเดียวบ่หมู่บ้านคือมาหลายอยู่ จะขายขายขายหมดแล้ว
ขายแล้วแล้ว
โอ้นี่มาใหม่ที่นี่ สามสามสิบห้าพอพันพี่น้องครับเบอร์โทรบ่มีหูอยู่
บ่มีเบอร์โทร
เบอร์โทรบ่มี มาเอาวันมาเอาอยู่สมปอยหน่อย เบอร์โทรเราบ่มีหูอยู่ระยะเมียให้ เนี่ย <laughs> พอพันกำลังคือกระนองในสามสิบห้ามาเอาอยู่สมปอย ใช่หลังงัว เมื่อล่ะ ใส่ แม่เมื่อแล้วนี่
บ่ทันได้ขายอยู่
แล้วตัวนี้รออะไรไปเลย
ตัวนั้น
ไปส่งเพิ่นขายเท่าไหร่ตัวนี้ มานี่มามานี่มาสัมภาษณ์นี่เอางัวหน่อยงบจอด
ขายแล้ว บ่ฮู้ได้
ของไผ พูนพูนเดี๋ยวกูเสียงว่ามาส่งมาส่งว่า
ใส่หลังงัวจอด
บ่ทันได้ขายอยู่
ใส่ งัวมันคือคนเถอะวะ <laughs> หนาได้ไล่ครับ ตัวจะพันเจ้างัวจะพันงัวเนื้องัวจอยเอิ้น
ตัวละหกพันห้า
หกพันห้าหนึ่งโต สองโตโตละหกพันห้า
ตามนั้น
ตัวนี้ชุดนี้ว่าแม่นเนาะชุดนี้เขาทายเลยเมื่อวานจำได้อยู่ถือตัวละประมาณโค้งละประมาณแปดแปดพันกว่า เขาขายไปแล้วคือโค้งละแปดพันกว่ามีสามโค้ม นี่ผมทายไปแล้วพี่น้องแต่เขาว่าต้องออกจากสนามมาซื้อนี่เขาไปเลี้ยง เอาตัวละแปดพันกว่าหกพันกว่า
บ่คือดอกเขาให้รู้
รุดบ่ ดีตัวตัวเลยขายตัวใหญ่ออกไปเนาะ ทุนมันกลับมาคืนกำไรมันอยู่นี่หมดอ่ะเบอร์มาใส่แล้ว ศูนย์
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
สองศูนย์สี่ห้า
สองศูนย์สี่ห้ามันได้ขายตัวใหญ่ไปแล้วมันบดบดติดมือไว้ไงที่เหลือกำไรอยู่นี้
เอาเต็มนั่นล่ะลูก
โอ้ยเอา
ให้น้องให้ลุงไปถอดลูก
ไอ้บ่ต่อเจ้า ว่าง่ายๆเลย
บ่ต่อสิไปใส่เจ้าบ่ต่อข่อยเจ้าสิได้
ตัวนั้นสามสิบห้า ไปแต่อีกคลิปหนึงเมื่อกี้สุทธิวัฒน์ไปใส่เราประเทศกลับไปหรอ สุทธิวัฒน์ฟาร์มเพิ่นกับหนีไพ่มากันพี่น้องครับเออตลาดนายมวันอาทิตย์บ่แน่ อาจสิร้อยไปกันพี่น้องมันบ่ไกลจากจากวันอาทิตย์เด้อ บ่มีหม่องทายเลยพี่น้องเพราะว่ามันแต่ละหม่องมันไกลกันนะ อีกคลิปหนึงก่อน ตอนนี้ก็สิบแปดโมงแล้วมันก็เริ่มเริ่ม โอ้ยชุดนี้เด้อ งัวเลี้ยง ไปย่างเข้ามาย่างเข้ามา
เอาลูกมันจะบาท
มีโตบ่งามพี่น้องมีแตัวงัวโค้งๆมีแต่เป็นพวงโค้ง ตัวใหม่ตัวเก่านี่ตัวหมู่บ้านบ่ ตัวใหม่
ผมบ่มีหมู่บ้านเลย
ตัวใหม่เนาะ จำบ่ได้งัวมันคือกันนะตัวใดตัวนี้จักพัน
แปดพันห้า
แปดพันห้า สูสีกับงัว หัวหน้าจอดกับต้นราคาทำกัน แปดพันห้า ตัวไหนของของอ้ายบ่
บ่บ่ครับบ่แม่นของผมตัวนั้น
แปดพันห้าเอาเบอร์มาใส่กันเนาะแปดพันห้าตัวนี้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สี่
สี่สี่
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองสองหก
สองสองหก มันเป็นงัวโค้งเนาะ
ครับโอ้โห
แต่ว่ามันเคยมีลูกมาได้นี่
มีลูกตัวหนึ่งขาย
น่าเห็นบ่
ขายลูกเจ็ดพัน
เออ
สามหมื่นก็เตะด่างกูที่นี่ ถ้ากูก็มีเตะโลก
ตัวนี้สวยว่ะ ทรงมันดีตัวนี้แต่ว่าเจ้าของไปใส่บ่ฮู้
แน่มันก็แม่นเว้ย
พอบีบมาเตอร์ตัวหนึ่ง
สองสองเจ็ดแน่
บอกบอกบอกนี่ให้อยู่
พอบีบตัวหนึ่งเด้อ บีบมัตเตอร์หนึ่งตัว ตัวนี้ผม มือว่านผมทายไปยังมาถึงว่าบ่ทันได้ขายได้นี่ลักษณะ
มันมีแต่คนหาไป
มีเจ้าของตัวนี้ บีบไผตัวนี้ครับ พ่อบ่ ใส่ พ่ออ่านบ่ บีบปัตเตอร์ เจ้าของบ่อยู่ บีบผู้ใดครับนี่ บีบปัตเตอร์ จักของบ่เห็นครับ บ่เลยถามให้พี่น้องเด้อแต่ว่า บางเทื่อเพิ่นก็มัดไว้เอาเอางัวไปส่งเดี๋ยวกลับมาถามใหม่ แม่ลูกว่ะ ต้นไม้เหรอต้นเก่า ต้นนี้ขายเหรอ
ยังตัวนี้
ยังยังอีแดงเด้อ เท่าใดพอ อีแดง
คนเรา
หมื่นหมื่นกับห้าร้อยบ่
หมื่นห้าร้อย
อุ้ยงัว <laughs> งัวเลี้ยงนี่แม่เราซื้ออยู่นี่เอาเลยแม่ แม่เอาเลยนี่หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
หาบ่ได้ได้งัวราคานี่ งัวนี่ชนชนปีแล้วเนาะ ชนปีแล้วเนาะ นั่นล่ะเกือบชนนะ
อยู่อยู่ตลาดยโสไปไหนจะไปเรื่อยๆไปไหน ตลาดยโส
กะ มันมันหลากหลาย งัวมันหลากหลาย งัวมันหลากหลายประเทศนี้มันมันส่วนมากมันงัวงัวงามเขาหลายเลยยโสมีตัวมีตัว จำเลยล่ะงัวงามงัวเลี้ยงที่เขาแบบราคาหลักสี่หมื่นสามสี่หมื่นนะ แต่นี่มันงัวเลี้ยงเขาเนี่ยบ้านถ้าบ้านเฮาหน้างัวไทยบ้านเฮาไทยบ้านซีรีส์เอิ้นเนาะตัวละหมื่นห้าร้อย นี่งัวเทียบ ใช้ต้นไหนแม่นบ่
บ่ ของเขาลุง
ตัวนั้นตัวนั้นหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
แม่กับลูก
ตัวนี้หมื่นห้าร้อยเอามาพอเทียบเอาเบอร์มาก่อนเร็วเจ้า
เบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหกหนึ่งตัวนี้หมื่นห้าร้อย ย้ายเรามาต่ออยู่บ่นี่
เอาไว้เราให้แปดพัน
โอ้ยยายพาเอาไปถือ งัวงามมันสูงมันโปร่ง
แปดพัน มันบ่สุดบ่หลอดดอกว่านั่นแต่ว่ามันอ่างว่าแพงเอง
พอไปส่งให้ยายงามเครื่องก็ได้ ยายเราต่ออยู่แล้วคุยกับลูกสาวเราอยู่นั่น ไป บ่แพงดอกพี่น้องงัวราคาหมื่นกับห้าร้อย ไปย่างมากำลังเลย งัวไผน้อนี่วะ ส่วนมากเจ้าของบ่ค่อยบ่ค่อยอยู่ตัวนี้ก็งามเว้ย ของไปใส่วะนี่วะ อุ้ยตัวนี้สวยเลยครับ บ่เห็นเจ้าของวะ แม่ลูกลูกกับแม่ลูกงามงามพี่น้องตัวนี้ผมฟันธงได้ประมาณ โอ้แม่มันใหญ่วะ ลูกมันสวยหนาตาหล่อๆเลยพี่น้องเจ้าของไปใส่เนาะเดี๋ยวหากันเด้อ ว่าพ่อเจ้าของครับ ว่าพ่อเจ้าของเด้อครับ ไปไปไปเบิ่งหม่องที่เขาเห็นเจ้าของก่อน แม่ลูกที่นั่น บ่
ขายแม่มันแล้ว
โอ้เดี๋ยวลูกมันเท่าไรพอ
เหลือลูกหมื่น
หมื่นเดียว
แม่น
ของของพ่อเทียกับหมื่นห้าร้อยตัวนี้กับตัวนี้ก็สวยสวยสำคัญเลย
ตัวนี้งาม
ตัวนี้งามกว่าตัวนี้มัน
ขายแล้วบ่ของเตีย
เพิ่นยายเราให้แปดพันนั่นนั่นนั่นใช่ล่ะ ยายเราคุยลูกสาวอยู่ ตัวนี้หมื่นตัวนี้หมื่นหมื่นเดียว
เออ
หมื่นเดียวครับ โอ้ มันจะเดือนละพอตัวนี้มันได้จะเดือนละ
อยู่ประมาณ
ฮะ
หกเจ็ดเดือนเลยบ่
หกเจ็ดเดือนเนาะ
แม่น
เออประมาณนั้นล่ะ มีมีเบอร์บ่มีเบอร์บ่
เบอร์ไป
ครับ
บ่มีบ่
บ่มีเบอร์เนาะมีเบอร์พอยังมีเบอร์บ่นั่น บ่มีครับหมื่นเดียวพี่น้องพ่อไปเลี้ยงเด้องัวอยู่สมปอยหน่อยบ้านใดงัวนี่
บ้านกอก
มันก็อยู่
ตำบลหนองไผ่
พุทธพรนี่เนาะ
แม่
โอ้ยตัวนี้พี่น้องพอเรามีโทรศัพท์ให้ ผู้ใหญ่สมานครับบ้านกอก ตำบลหนองไห้ไปทาง โอ้อยู่ที่แถวนี้ หมื่นเดียวครับพี่น้องครับ พ่อไปเลี้ยงเด้อตัวนี้ครับผม ได้เลยพอ ของไผตัวนี้พอนี่ชุดนี้ ของพ่อบ่ ตัวนี้งามแม่ลูกตัวนี้สวย เจ้าของบ่อยู่พี่น้องนี่บางทีละลูกตัวแม่อีกลูกเคฟแท้ เพิ่นบ่อยู่ครับผมเลยบ่ได้ขอเบอร์ให้เด้อพี่น้องราคาก็บ่ฮู้นำ เอ้า เล่ บักเข็บเต็มเลยว่ะ <laughs> อยู่ในป่าย่างว่าง้อเล่ตัวนี้โอ้ง้อง้อเสนาหอยตัวนี้ หอยก็บ่อยู่อีก นี่ง้อง้อเสนาหอย ชุดนี้ มันซื้อไปต่อตลาดยโส ย่างมาถ่ายสนามกันพี่น้อง
บ่บ่บ่ อ๋อจำข้อให้หกร้อย
ข้างหลังบ่มีแล้วเดี๋ยวอ้วนนี่นี่แดงๆนี่นี่แดงๆเลยนี่อ่านเนื้อบ่อ่านเนื้อหรือการเลี้ยงเนื้อเนาะเท่าไหร่เลยหมื่นทั้งสองบ่ฮะ
กลัวเพิ่นฝากไว้นะ
โอ้สองหมื่นกว่าครับแน่นปกอ่านเนื้อไม่ยังคือหุ่นนะพอหุ่นแท้ตัวนี้เหรอคือหุ่นแท้
ครับตื่นคนครับบ่เคยเข้าสนาม
งัวเลี้ยงหรืองัวเนื้อ
ว่าแล้วแต่ครับ
โอ้ยเอาไป
แต่ผู้มักหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
โอ้งัวหมื่นสอง
หมื่นสองห้าร้อยเปิด
ขายเขาก็ซื้อแล้วเนาะ
งัวมาแต่ตีนม้อยแดงครับ
<laughs>
มาแต่ตีนผู้บะเขือ
เออผู้บะเขือ <laughs> หมื่นสอง
บันโคกเจริญบันละลายตำบลละลายครับ
โอ้ยมาไกลเนาะถ้าพูดยังตุ้มตามอยู่เนาะ
ครับครับ ตุ้มตั้มตลอดครับ
ตุ้มตามอยู่ตลอดเลย
ครับตุ้มตั้มตลอดเลย
เอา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 เท่านั้นมาเบอร์มาใส่ผมเลข
ศูนย์แปดสอง
ครับ
สามหกเจ็ด
ครับ
สี่ห้าหกสี่
ครับผม
ครับ
งัว
งัวบันละลายนี้ลูกปืนนะครับ
ละลายหนีลูกปืนมาหมื่นสอง
ครับเงินสองห้าร้อย
ส่งตัวนี้มันเป็นมันบ่
เป็นสาวไงอาจจะมันครับ
แน่เห็นบ่
แมน
เนื้อหนังเกลี้ยงๆบ่มีโรคนี่ฟันธงให้ดีเด้ออ่านเนื้อไปเนาะ
แมนครับ
เอ้าของอีพอนี่งามตัวนี้สาวน้อยเท่าไหร่ล่ะพอเอาเท่าไหร่
หมื่นหก
หมื่นหกกับหมื่นสองอยู่ข้างๆกันตัวนี้งามอยู่
แม่น
แม่สาวเด้อตัวนี้แม่สาวเอาทายละเอียดสีโบดครับออกบดๆจัดๆเลยเมตรสี่สิบได้อยู่เนอกความสูง
แม่น
แม่สาวครับจักเดือนละสองปีเดี๋ยวบ่สองปีเดี๋ยวบ่งัว
ปีกว่าปีกว่า
แข้งขาครับบูลำโตสี่เหลี่ยมเนี่ยเนาะพอเนาะ
แม่น
หมื่นหมื่นหมื่นเท่าไหร่ก็หมื่นหก
หมื่นหก
หมื่นหกพันเด้อลำตัวสี่เหลี่ยมงัวเลี้ยงพี่น้องครับงัวเลี้ยง
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวสวยงัวงาม
คือตัวนี้คืออยู่
คือตัวเนาะ
สี่เหลี่ยมนี่พี่น้องครับเบิ่งถ่ายมันเด้อกกหางเราเอาเมตรสี่ <laughs> เมตรสี่สิบได้อยู่ทายละเอียดน้ำล่างพี่น้องเด้อทายละเอียดพี่น้องทางบ้านว่าทายเห็นให้สัดส่วนมันแน่บางเทื่อทำแม่นง้อหลายผมก็ลุกก้มลงบ่ได้มันง้อสิเหยียบ
ผมนี่แม่นห้าสิบพุ่นนะนี่
<laughs> ได้อยู่พอได้อยู่เกือบเกือบจนยนเบอร์เท่าใดหกหมื่นหก
บ่เหลือหมื่นหกพันให้
หมื่นหกพัน ขายนอเอาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
สามแปดสาม
หกสามแปดสามง้อทางไหนพอกันทะลัก
ศิลาลาด
โดยศิลาดมือขึ้นหมอลำพอเปิดแบงมวนเร็วแต่ไปบังเขาวะ
โอ้ยบ่ได้ไปเจอ
ศิ ลาด
เด็กน้อยเข้าไป
มีแต่เด็กน้อยไปเนาะหมอลำขนาดใหญ่เนาะ
แม่น
ผมผมมันไกลโพด
ได้ยินเสียงมันบ่มบ่มอยู่
เบิ่มเบิ่มเบิ่มขนาดใหญ่เนาะไปพ่อให้มันพ่อ สายเนื้ออยู่แล้วพี่น้อง มาแต่เช้า
หมูหมูหมู
มาแต่เช้าบ่ทันได้ขายเนาะเขาซื้อแต่ว่านกันเนาะ
รายละจักบาทล่ะ
ไปถามเบิ่งเนาะ
หัวหน้ารายละจักบาทหัวหน้า
ถามเบิ่ง
หัวหน้า รายละจักบาทนี่ ตัวละตัวละเงินบ่หลาย
โต
ฮะ
สามสิบเจ็ด แนวนี้งัวงัวคุณคุณหัวหารแน่เนาะ คุณอาหารแน่เนาะ สามสิบเจ็ด งัวมันเลี้ยงอาหารมาพี่น้องเนาะ โอ้สามสิบเจ็ด ขันมาแต่ว่าเราได้ขายเลย เนาะเวียมันเต็มคอกมาเลยดิ <laughs> มันเต็มคอก
เวียดอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้วมันก็ย่างเล่นเนาะมันนั่งอยู่เห็นว่านั่งอยู่ศาลาร้านไหนบ่เต็มอยู่นั่นนั่งเล่นมึงเล่นโทรศัพท์มันอยู่ เหลือแต่คนไทยซื้ออันสามหมื่นเจ็ด งัวขุน ตัวละสามหมื่นเจ็ดเนาะ เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อจากใดเบอร์เอาไปเลี้ยงปีใหม่ใส่ปีใหม่จังหน่อยเขาปิดตลาดแล้วพี่น้องเพราะว่าไอ้หยุดปีใหม่ แต่ว่าตลาดนี่เปิดคือเก่าพี่น้องวันจันทร์เด้อเปิดคือเก่า สายขุน เบี้ยไม่เท่าใดเฮ้ย เบี้ย
แสนห้าแสนห้าพันแม่น
หมดนี่บ่ สามสิบเจ็ดมันก็ ตัวละสามหมื่นเจ็ดเนาะ มันได้แสนห้าพัน มันขาดเขาเท่าไหร่วะ เบี้ยได้แสนห้าพันกับตัวละสามหมื่น
ถ้ามันสิเอาเป็นโตให้มันตัวละสามหมื่นเจ็ดแต่มันสิซื้อสามก็
เหมาหมดเลย
มันสิให้มันนั่น แสนเก้าพัน
โอ้
แต่เดี๋ยวตอนนี้ ห้าพันอยู่
<laughs> เอาสายคุณนี่ได้มันยางมาอีกรอบนึงเนี่ยเอาไปยังงัวดื้อป่ะ สามสิบเจ็ด
เอา
ถ้าถ้า ถ้าตัวเดียวนี่สามหมื่นเจ็ดตัวสามหมื่นเจ็ดแต่ถ้าซื้อรวมนี่ แสนเก้าพัน
หมื่น
ราคานี้จะไม่ให้รอดแสนเนี่ยเนาะ <laughs> เองได้สวยเองได้ต่อถือลงตัวใหญ่ <laughs> เออตอนอยู่ครับ
ต่อไป จะอยากได้บ่
เออ
จะเศร้า
อาจจะสอบให้แน่ มีเลขโทรโทรบ่หรอยาย มีเบอร์บ่
มีแต่เพิ่นน่ะ
มามาลูกก็เบอร์เบอร์มาเบอร์มาใส่เบอร์ เดี๋ยวจะลงให้เพื่อได้ขายนำกันนะ ใส่เบอร์มา ศูนย์
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สี่หนึ่งหกสอง
สี่หนึ่งหกสองสามตัวนี่เขาให้ละแสนก็แสนห้าพันเนาะ แต่พระเจ้าแสนเก้าพัน ถ้าตัวเดียวตัวละสามสามสิบเจ็ด มันมีคนถามอยู่ว่าช่วงนี้พอเขาเบิ่งช่องอยู่ฮะตัวใหญ่ไทยแล้วเห็นนะเดี๋ยวพี่สิลงให้ หมู่บ้านมันก็แย่งกันซื้อแล้วหมู่บ้านมันเต็มคอกตัวนี้หูอยู่ เอาเบิ่งตัวนี้
มาแต่ว่าคำมีโอกาส
ครบแล้ว ใส่หลังวะ
หัวขายเบิดแล้วครับ
โอ้
แม่ลูกว่าน่ะ หมื่นแปดพันหาลูกแม่
แม่ลูกป่ะ
นั่น หมื่นแปดพันห้าร้อยต่อได้
แม่ลูกหมื่นแปดพันห้า
ลูกแม่
ลูกกับแม่แม่ขึ้นแล้วเนาะแอนนมแม่อยู่
แม่ก็ขึ้นแล้วนี่ ขึ้นเมื่อนี้แล้วนี่
ลูกจักเดือนเหรอเฮ้ย
ลูกประมาณสี่เดือน
ตีไปสี่ห้าเดือนเนาะ
แม่นครับ
แม่ยังไม่ให้นมลูกอยู่
เป็นสัตว์แล้ว
สี่ห้าเดือนกว่าๆลูกเม็ดยี่สิบนิดๆแม่เป็นลูกลูกแรกเราที่นี่ แม่นบอกว่า
สองตัว
ลูกที่สองตัวนี้เนาะ
แม่นนี่ตัวสอง
หมื่นเท่าไรก็
หมื่นแปดห้าร้อย
หนึ่งแปดห้าร้อย
ต่อรองกันได้
เรียกมาใส่
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หกสองศูนย์
ครับ
สี่สองแปดห้าครับ
ครับผมเดี๋ยวจะลงทางเดียวให้กับกับคลิปสั้นเนี่ยมันมันคนคนเห็นคนเห็นเห็นหลายน่ะมามาเท่านี้ง้อขุนมาเท่านี้ฝูงเลยมาเท่านี้
ครับต่อได้ครับ
ตัวผู้หนึ่งสองสามสี่ อุ้ย ผู้มัดสุดโตพี่น้องครับ หนึ่งสองสามสี่ ตัวนี้เขาขุนมาแล้วนี่ว่า ส่งน่าจะเขาขุนมาแล้ว
ป้าปลานี่ใครเนี่ยเนาะ
โอ้ยขอบคุณหลายครับเดี๋ยวเดี๋ยวพันเดี๋ยวมือเดี๋ยวมันสิปากรั่ว
พ่อใหญ่พ่อแพง
<laughs> เออเศร้าเล็ก เดี๋ยวปากสิรั่วทายตัวนี้กัน มันขุนมาแล้วเว้ยตัวนี้มันขุนมายัง
ขุนน่ะ
ถึกถึกร้อยเท่าไหร่โตเท่าไหร่
ห้องใช้กันของห้องเจ็ดหมื่นสอง
เมื่อนี้เจ็ดหมื่นสองมันถึกโตเท่าไหร่
จังหวะให้กันด้วยบาท
เจ็ด เจ็ดหมื่นสอง ถึก
ตัวละหมื่นห้านี่ก็สามหมื่นหกหมื่น ก็ถึงตัวละ
หมื่นหก
หมื่นหกหมื่นเจ็ด
หมื่นหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย หมื่นเจ็ดเอาสายขุน ไปไปขุนต่อเลยพี่น้องครับมันเขาแอดโครงสร้างมันไหนมันทุกตัวละ สายขุนต้นละหมื่นหกหมื่นเจ็ด งัวขุนเด้อพี่น้อง เมื่อนี้เจ็ดหมื่นเพิ่นว่า งัวขุนงัวขุน เป็นยังล่ะ แลกยังกันน่ะ อยู่อยู่ขังงัวตัวนี้แหละพี่น้องเอาเบอร์มาใส่ขึ้นศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองศูนย์แปด
หนึ่งสองศูนย์แปด
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสองเขาขุนมาให้เรียบร้อยพี่น้องไปใส่ใส่หารต่อเลยเนาะ ป๊าดก็ขุนได้ดีแห้งวะ ขุนได้ดีแห้งพี่น้องครับ ถึงตัวเราหมื่นเจ็ดกว่าๆผมไล่ราคามึงแล้ว
บ่อยู่เฮือนพ่อ ไปบ่ บ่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  นอนนำกันบ่
ไก่ได้แถวอยู่เฮียนไปตัดถึงได้ผัก
นอนคนละมุง
ไม่ยังไงนะ
ไปไปไปบวชเอาบ่เอาผ้าเหลืองสีซอยหมูตัวหนึงผ้าเหลือง
โอ้เพิ่น เพิ่นกินผลไม้เหรอ
เอาครบเลย
กินผลไม้ยังนี่
ผลไม้บักขามบักขาม
<laughs> ไม่ยังล่ะ ไม่ยังกันล่ะนะ มีแต่เสียงเว้ย เอาเบิ่งเลย แม่ลูกเท่าไรไอ้แม่เล่
สองหมื่นเอ็ดครับสองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันเด้ออ่าพี่น้องพ่อเรางัวเล่เขาถามในช่องอยู่ให้ถ้าเจอกับไทย เอาพ่ออยู่แม่แม่ลูกครับ ชาโลเล่เด้อ ชาโลเล่ แม่อยากขายน้ำเลี้ยงหน่อยนึงครับให้นมลูกหัวอยู่เป็นเล่มันเนาะไอ้เนาะ มันเล่มันมาเนาะมันมันพามาเนาะ แม่มันพามาเลยพี่น้องพอมันมีบื้อนะปกติงัวเล่มันสิบ่มีบื้อเด้คันเล่ลอยมันสิบ่มีบื้อแต่ลูกนี่เลือดสูงเด้นี่เนาะ
ครับ
ลูกเลือดสูงครับหัวยองๆนี่ สองหมื่น
หนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันบาท โอ้คนขายมันหัวจอยเท่านั้นสองหมื่นหนึ่งพันลูกเอาเอาไปขุนดีๆพี่น้อง ตัวผู้ ลูกมันจักเดือนละไอ้หัว ลูกเบิ่งบวกเนาะ
สี่ห้าสี่ห้าเดือนเหรอห้าเดือน
ประมาณนั้นเนาะ
ห้าเดือนแล้ว
ครับ ถ้าเป็นบ้ามันเขามากสิมันเจ็ดเดือนแต่ตอนนี้งัวเล่ผมบ่ฮู้ว่ามันเขาเบิ่งจังไดเขามันออก
แม่นครับ เขามันดอก
เบอร์มาใส่ผม
เขามันออกเร็วนะ
เอาเบอร์ใส่ผม
ได้ครับ
เรียกเรียกโทรศัพท์ เบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
เก้าสี่แปดเก้า
เก้าสี่แปดเก้า
ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันลูกแบ่งเท่าไหร่
ไหนครับ
เขาแบ่งลูกเท่าไหร่
เอาไปทั้งคู่เลย
เนาะ โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่แบ่งเด้พี่น้องบ่แบ่งเด้อสองหมื่นหนึ่งพันบาทเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มันสิบ่ออกนะ โอ้ยบักจอด <laughs> ลูกจอด เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยขายแล้วเฮ้ย ขายละ มาใหม่หรือแต่วัน โอ้ท่านกลับบ้านเลย ขายไปเลยเว้ยมาเลยเว้ยถึงตัวเท่าไหร่เฮ้ย ถึงตัวเท่าไหร่เฮ้ย สองหมื่น วิกจอด มันมาแต่ว่านแล้วมันชองไห้เลย <laughs> พวกมันแต่ขายงัว มันมาแต่ว่านเนี่ยมันมาเจ็ดตัว สองหมื่นกว่าก็ได้อยู่ดอกมันใหญ่ เต็มดี สองหมื่นหนึ่งพันตัวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่ง ของตัวใหญ่เลยเว้ย นี่ตัวนั้น ตัวของพ่อใหญ่หน่อยเราขายเลยวะตัวหรือตัวนี้วะ อุ้ย
อ๋อ ไม่ได้หกเสียหก จะนั่นเราหกแปดว่ะ
ขายง่าย
กูได้ขายบอกมาแต่ละคน ขายแล้วเป้ม เอาไป
โอ้
หกหมื่นสี่วันหนึ่ง
ของใหญ่
เกียรติ ขายเอง
หนึ่ง
เออสร้างแล้วกูแล้วมันก็กู
เท่าไร เท่าไร เท่าไรพอ
ไปบอกว่าขาย
ของไผ่
ไปบอกว่าขายกูขายตัว
หกหมื่นเจ็ด หกหมื่นเจ็ดเด้อนี่ของมาเปรมนะเปรมโพสี ใหญ่เนาะ แต่ว่าใหญ่สูถูโตอยู่ต้นต้นบ่ได้ของพ่อใหญ่หน่อยเขาขายไปแล้ว เจ็ดหมื่นกว่า ตัวนี้หกหมื่นเจ็ดครับของมาเปรมนะ หนึ่งมันซื้อไปแล้วนะ เอ้ยอย่าเด้ออย่าไก่เด้อเอาเอางานอยู่เด้อเอางานอยู่เด้อ หกหมื่นเจ็ด คุณนรงค์เด้อบ่แม่นสายหูเด้อหกหมื่นเจ็ดตัวนี้ น้อยพอเนาะหกหมื่นเจ็ดเนาะของเปรมบ่
เขียวมาพี่มาพี่ของผมเปรม
มึงนึงให้เท่าใด มึงนึงให้หก อุ้ยพี่น้องเด้อต้นโตแข้งขา
พี่พี่มาถูพี่ครับ
มาเบิ่งต้นน้อยมาถึงเฮา ต้นนั้นเขาตอนอยู่ดอกคือสิบ่รอดดอก
ไก่พวกใหญ่ก็ไร
เออของไงเขาโอ้เบิ่งทีละเบิ่งตัวนี้กับตัวนั้นมันต่างกันเลยพี่น้องเด้อไทยเห็นเห็น เบิ่งแต่ละคนละเรื่องคนละใส่เลย
เอามาอีกโต ไปขายได้ยัง
เฮ้ยระวังระวังระวังโอ้ยนี่เอาการอยู่เด้อ โอ้
ว่า
มัน
ถือว่าเขาใหญ่มัน
หายแล้วเขาจังขาย
หาว่าอยู่
ฮะ
มันหายแล้วครับเขาจังขายเจ้าของ
เขาว่าแม่เติบโตอยู่
มันดื้อเนาะ หกหมื่นเจ็ดตอน เอาเท่าไหร่จังสิหน่อยนี่ จังบาทพอ
คู่ดีบ่
ครับ
ตัวละแปดพัน
แม่สาวอย่าไปไกลอย่าไปดมเหมือนเอ้าเอ้า ตัวละแปดพันเอ้าเหี่ยวแตก เอ้ยเนาะมึงเนาะเอาดมเขาน่ะ เขารีดน้ำเชื้อหรือเขาสมแบบนี้ ผมผมน่าจะว่าไปรีดเนาะ มันใหญ่แห้งเนาะมันขึ้นขึ้นมาได้ไปนี่
ได้ ว่าเขาสมประจำ
บ่
เออถ้าเอาหินผมว่ามันเอามาใส่ดอก
โอ้ตัวละแปดพันตัวน้อย ตัวน้อยตัวละแปดพัน นี่นี่ก็แปดสาวน้อยตัวนั้นติดบดหน่อย อ๋อเบิ่งเอา ขืนโคบอีนี่ร่างหักพอดีเลยปะเอาเบอร์มาใส่มา เบอร์เบอร์เรียกมากันเนาะศูนย์
เฮ้ยล่ะ
ศูนย์ศูนย์เบอร์
โอ้ทำสุเมฆมันเบอร์ครับ
ใส่ไม่ใส่
สุเมฆก็เสียไรนั่นล่ะน่ะ
บ่จะเอาเบอร์เจ้ามาใส่มา
บ่เจ้าข่อยข่อยจับบ่ได้
ว้าย
ซื้อเอาเบอร์ใหม่มาแล้ว
เบอร์แปดพันเด้อตัวหน่อย อย่างนี้มันยางไปส่งงัวมันน่ะ นั่นอย่าไปใกล้มันโอ้ยมันเอาการอยู่เด้อ
หกพันขายให้อ้าย
<laughs> เบิ่งมันสิขายเท่าใด
หากันได้เอาถามว่ามั่วอยู่ว่า
หนึ่งให้มันเท่าใดหนึ่งให้มันเท่าใดหกพันเท่าใด
ให้มันหกหกหกหมื่นก่อนจะไม่ได้ลงไปมัน
โอ้เดี๋ยวมันก็ขายดอกมันมันสวยแล้วนะ <laughs> มันก็ขายตัวนั้นขายไปอะไรไปตัวตัวมาตัวแรกเลยตัวใหญ่หน่อยไหม
บ่ได้ขายครับซื้อไป
ใส่ไปซื้อรถเท่าใดซื้อเพิ่มน้อยเท่าใดเจ็ดหมื่น
เจ็ดหา
เจ็ดสิบห้าบ่ตัวตัวใหญ่
หมูไอ้ต่อ
ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่ตัวแรกที่ผมทายเนี่ยหนึ่งมันซื้อได้เจ็ดหมื่นห้า
เบียร์มาเสือเบียร์มากินดิ
อย่างเลย
จอมปลอม
บ่ขายบ่ขายเจ้าตะเกือแล้วก็ซื้อเบียร์ซื้อเบียร์ลง
ใช้ง่วยใช้นะง่วยขายมาแล้ว
เหลือตัวเดียว
ใช่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โอ้ย
นี่ก็เหลือ
ผมโตบ่เคย
ครับ
เท่าใดสายเลี้ยงตัวนี้เนื้อนี่
เหลือเอาสองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทสองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันห้า
สองหกห้างัวงัวไอ้คมสันสันเลยตัวไหนแม่นว่าสัน
เล่เขานี่ขายแล้วครับ
เท่าไหร่
นี่ผมขายสามตัวหกหมื่นพันนี่
หกหมื่นพันบ่เล่สามตัวบ่
เออ
โอ้เป็นขาย
ง่วงกำลังแพงง่วงกำลังแพง
<laughs> สามตัวหกหมื่นพันนี่เล่สันสันขายไปเรา
เอ้าก็ซื้อขายหกหมื่นพันไว้นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
เออมามาต้นขายแล้วว่าต้องเอาเอาตัวนี้เบอร์มาใส่ตัวนี้ให้กันเร็วศูนย์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่แปด
สามสี่แปด
สี่สองสองสาม
สี่สองสองสามคมสันสองหมื่นเท่าไหร่เฮ้ย
สองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าเด้อ
สันคนดี
สันคนดีครับ มันบอกงัวแพงพี่น้องสันว่างัวแพงเดินว่า <laughs> มันบอกเองได้บ่แม่นผมเบาได้ <laughs> เบิ่งเด้อนิ่งมันติดต่อแล้วนิ่งมันต่อหกหกสิบห้าเนี่ยเปี้ยมาทันไหอยู่ <laughs> เอ้ยแต่ว่ามือสาวมันซื้อตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบห้าบ่ตัวนั้นเจ็ดสิบห้าซื้อแล้วซื้อเขาคอกอุ้ยตัวลงมาเอาเขาขี่รถมาเด็กหน่อยกองเต็มรถบุ่มมาใส่ไปห้องห้องห้องแปดหมื่นพญาน้อยห้องแปดหมื่นก่อนต่อไปต่อมาเลยเจ็ดสิบห้าบักบักหนึ่งก็เขาคอกเลย <laughs> เออเอาไปเอาสามสิบนาทีแล้วคลิปแรกเดี๋ยวผมจะลงให้เด้อพี่น้องเด้อ